ครับก็สวัสดีครับอยู่กับช่องนอนัทเฮลโรหกล้อซิ่งอีกแล้วนะครับ โอ้ ได้มาวันแรกนี่ล้างเลยครับ
ทำงาน
โอ้ยเนียนกริบฮะ ทำงานตรงไหนนี่ขุดสระนี่บ่ โอ้พนักงานล้างเลย โอ้
เออเสียล้างนะ
เอาได้ธงล่ะ
ลงพ่อบอ อยู่บอกว่าอะไร
อยู่คนเดียวน่ะ
อยู่กับเพื่อนเขาว่าชื่ออะไรที่ต้อง
อ๋ออยู่ไก่ต้ม โอ้ เจ้าอะไรวะเมษา นี่ครับ พี่เหลาเก็บตูดพี่เหลาเก็บตูด
เนี่ยเขาไม่อยู่แล้ว
นี่มาถึงก็ล้างสะอาดเลยครับ พนักงานล้างล้างฉีดน้ำคนหนึ่งนะฮะขัดคนหนึ่ง
เลือดตีด้วยด้วย
โอ้ด้วยน้ำยานี่น้ำยาล้างนะฮะ
ตีก็รับแล้ว
น้ำยาล้างน้ำมันเครื่องพวกคราบจระบีนี่หลุดหมดเลยครับ
อืมหลุดขี้ต้องมานั่งขัดอีกนี่
เอาหลุดจริงเด้ ผมใช้ไอ้อันเนี้ยล้างบางฝุ่นอ่ะเนี่ยอย่างสะอาดเลยนี่
มันต้องมียี่ห้อหนึ่งแรงกว่านี้อีก
แล้วมันฉุนเด้อันเนี้ย
อันนี้ไม่ถึงหรอก
บ่
ยี่ห้อหนึ่งแรงกว่านี้อีก
อันนี้ต้องเข้าไปล้างถึงข้างในนู่นเลยบ่
โอ้ขยะเต็ม
โอ้นี่ครับ เอามาล้างล้างล้างเสร็จแล้วก็ขายครับ <laughs>
พูดดีมีเหตุผล
เอาก็อื่นมาดูแล้วเดี๋ยวไม่ใช่นี่เมื่อวานนะใช่
อยู่ละจ้า
เอออื่นมามาลองขับแล้วอ่ะ
อืมของซื้อเทนเนอร์ดิ
ฮะเอามาซื้อเทรลเลอร์มาขับไมคโครทำไม
พี่พี่ขอชีดหน่อยจ้ะ
เทรลเลอร์ไม่ใช่ชายใหญ่มาเอาบอกเห็นชายใหญ่มาเดี๋ยวเมื่อเย็นนะ
มือฝั่งนู้นอะมือฝั่งนู้นนี่เอามือฝั่งนู้นนี่
ใช่ไหม
รัดจับให้มันหน่อยดิมันทันไรเปล่า ติดอะไรเปล่า
ไม่ได้ติด
โอ้มันจะมาซื้อเขามาซื้อเทรนเนอร์แล้ว
บ่ เอาแล้วชายใหญ่มาเอาอะไร
เราไม่มาส่งเลย
ฮะ
เรามาส่งเขาอยู่
อืม นี่ครับคอยดูว่าเจ้าเมษานี่จะอยู่ได้กี่วันครับ อุตส่าห์ตาขึ้นเยอะเลย เอามาตอนฝนหรอมั้งเนาะ แล้วมันดูไปเหมือนมันมอมแมมอ่ะ ครับขัดขัดถูถูครับเดี๋ยวก็เสร็จเอง ล้างต้องล้างสองคนนะครับล้างคนเดียวเหนื่อยครับ
อืมล้างสามทีเลยคนที่สามมันสบายเลย
ฮะ
เข้าบ่อ
เอามีมีมีอะไรอยู่ที่นั่น ทำไมต้องไปนอนเฝ้า
เข้าหัวเข้า
ไม่นั่นแหละแล้วทำไมต้องไปนอนเฝ้า
เอาแล้ว
โอ้เขาล้างเกือบเสร็จแล้วตัวเนี่ย
ล้างเสร็จตั้งนานแล้วมัวไปขุดไอ้นั่นเห็นเลย
ไปขุดอะไรอ๋อไอ้ขุดตรงนั้นนะ เขาไม่ขุดให้ให้ลึกๆเลยเหรอ
ขุดแค่นั้นแหละให้เราจับปลา
เพราะมันไม่ใช่สระอันนี้นี่สระหมู่บ้านไม่ใช่บน
อืมเฮ้ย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 
แต่เหมือนเหมือนเหมือนว่าน้ำมันไม่ค่อยไหลนะ หรือว่าเขาไม่ได้เปิดนะ
เปิดเลย
ไม่เห็นรอยขุดอยู่เลยแต่ว่าน้ำมันไม่ค่อยอันเนี้ยมันมันไม่แห้งอ่ะ
ไม่มีใครจับที่ช่วยเปิดหรอก
เขาจ้างเขาเขาจ้างให้มาอันนี้หรือว่ายังไง เขาจ้างวาน อือหือ ต้องพี่โอทำเองครับ พี่พี่เล้าฉีดมือเดียวนะพี่โอฉีดสองมือเลย
นี่เลยโอ้โห
อ๋อพี่เล้าทำไมได้เลือดเหลา ตรงขานะ โดนอะไรบาดพี่
ฮะ
โดนอะไรบาดขา
ต้นไหนสปริงลงมาอีก
ปอ
ปริงฟ้าให้มัน
อืม
เดี๋ยวมัน มาเร็ว เจ๊กันนะ ฮะ มาจากไหนนะ
มาจากบ้านแล้ว
ครับจะได้รถอ่ะ
เสร็จแล้ว
ฮะ
เสร็จแล้ว ก็เปลี่ยนแค่สะดือเองเนาะ
ค่าแรงเท่าไหร่
ไม่รู้ ผมเปลี่ยนเสร็จผมออกมาเลย ให้พี่วุฒิไปจ่าย แล้วก็มาเป่ากรองเป่าหม้อน้ำอัดจระบี เห็นนะแซมอยู่นั่นแหละแซมก็เอารถไปทำเบรกวะ
ที่นั่นออกก่อนโว้ ล้าง
ทำไมทำไมฝากระโปรงมันสูงอย่างนี้ล่ะ
อย่างนี้ดี
อันนี้ไม่ใช่ของมันวะ
ของมันแหละเขาแกยกให้มันสูง
มันระบายความร้อนเลย
มันระบายความร้อน
บอก
เราล้างออกก่อน
เรากินข้าวยัง
ยัง
อ๋อไม่กินล่ะ
ยังไม่ได้กินข้าวตั้งนานเออข้าวพรุ่งนี้
ข้าวพรุ่งนี้ป่ะข้าวพรุ่งนี้ยังไม่ได้กิน สาดตาขึ้นเยอะเลยครับ เดี๋ยวดูภายในก่อน อือ มีเอไหมพี่โอ น่าจะมีนะเพราะมันมีมันมีตู้แอร์อยู่ แต่ไม่รู้ว่าแอร์มีหรือเปล่า นี่ครับไม่มีฟิล์มนะครับร้อนไข่แตกเลยแบบนี้
ที่เราเก็บก็ก็
อืม เออ เนี่ยแบบเนี้ยถ้าเอาไปใส่หกล้อเนี่ยยังแจ่มเลยครับเนี่ยผ้าเนี่ย
แต่ฟังเนี่ยไหลอยู่ เหลือฟังเดียวนั่นแหละไหลที่ตรงนี้หัวเก่ง
ฮะ นี่ก็เหลือแค่แท็กนะครับ ข้างบนในล้างเสร็จหมดแล้ว สะอาดเลยครับ แต่แท็กมันเล็กเนาะ มันจะแท็กตู้เงียบเลย แท็กแท็กสี่สิบบนเนี่ย เล็กมากครับแท็ก ทำเขาทำมาไม่สมไม่สมดุลกับรถเลย
ได้เยอะ
ถ้าได้เท่าเจ้ามีนาเนี่ย สวยเลยครับ
เราได้มาตักที่คืน ที่คอยไปใช้หน่อย เดี๋ยว กินละครั้ง
เดี๋ยวเอาออกให้ตรงนี้
นี่ก็ช่วยกันเซะช่วยกันแกะออกนะครับพวกเศษดินเศษจระบีครับ หนักสุดตรงเอวครับ มีแต่กิ่งไม้เลยครับตรงเอวเลย
ตรงนี้ไม่ล้างดีกว่า โล่งแล้วพี่โอ อันหลบก่อนด้วยเหรอ ฮะ เดี๋ยวฝั่งนี้ยังไม่ขีดเลย
วันนี้ก็ไม่ได้วิ่งงานนะครับเพราะว่า ฝนตก สงสัยจะวิ่งไม่ได้ครับ เนี่ยเหลือแท็กสอง ข้างนี้กับข้างนู้น พวกเครื่องพวกอะไรนี่ล้างหมดแล้วครับ พวกปั๊มอะไรเนี่ย
เนี่ยไอ้ข้างในซอกเลย
อุ้ย เขาทำไมร้อนแท้
ก็บอกว่าเพิ่งไปทำงานมา
อ๋อเพิ่งจอดเมื่อกี้บ่ เพิ่งจอดเมื่อกี้นี่
ครับ ผมล้างจนจะไม่ตูดหมดแล้ว
อืม
โอ้ยดังซับก็บอกไป <laughs> ไม่ใช่แล้ว
เนี่ยดู จะมาอีกแล้วครับท้องฟ้า ครึมครึมมาแล้ว แต่วันนี้ฟ้าสดใสมากอะวันนี้ แต่ข้างนี้จะดำๆหน่อยแต่ข้างนี้แบบสว่างมาก
มาข้างหลังได้เลยมาข้างหลังได้ดีกว่า
เหลือที่เดียวนะครับ ส่วนส่วนข้างบนน่ะส่วนพวก อาร์มพวกบูมหัวเก๋งนี่ ล้างเสร็จหมดแล้วเครื่องก็เสร็จเรียบร้อยครับเหลือตรงเอวนะตรง ซอกเอวครับ ตรงนี้มันจักกะจี้ครับ แตะไม่ได้เลย ล้างครึ่งวันแล้วยังไม่เสร็จเลย <laughs> ครึ่งวันได้ได้แค่ช่วงบนนะครับ เราเดี๋ยวมันงับหัวเราพี่
โอเค ยกล้อมันหน่อย
นี่ครับแต่โอจะยกล้อแมคโครแล้ว
ล้อหนักมันไปติดตรงนู้นดีกว่าแล้วมันมีทางไป
อ้าวไอ้เสือมึงเป็นไร ไอ้นี่บอกแล้วอย่าห้าว
ไม่ใช่
อันนี้เปาะตึ้รเลย ได้รูดไหมพี่ ตุร โอ้ ไม่มีรูดครับ เร่งเครื่องน้อย เดี๋ยวดับ เออเออเออเสียงจิ้งหรีดครับ จะ ยกหน้านะฮะ ไม่ใช่มอไซค์นะครับ ยกอีก มันไม่ไหลหรอกแค่นั้นน่ะ ยกอีก อีกอีกเลยอ่ะ
เยอะเลยอ่ะ
ยกให้ติดให้ตูดมันติดนั่นเลยน่ะ อีก เอาแค่นี้นะ
เอาไม้มารองไหมเหรอ ไม้มายันไหม ยัน นู่นยันตรงใต้เอวมา นี่นี่ สองหลัง
ว้าสูงตัว
หืมที่อื่นยกเมื่อวานสูงกว่านี้ไอ้ที่อื่นมาลองรถนะ
เออพี่แฮ
เอาของทางดาบปีขาวเนาะ
อู้ข้างล่างดินเต็มเลยพี่
นี่อันนี้เหรอตังเดียวแล้ว มีกล่องเลย
ฮะ ยกไงไหวผมอะ นี่ครับที่เราก็ชโลมน้ำยาแล้วครับ ใส่อีกเหรอพี่ <coughs> ไหนพี่ว่าไม่ฉุนซุยเลย ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นอนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งนะครับขอบคุณมากครับ